สวัสดีสาวสวย โอ้วันนี้มันแดดร้อนอีกแล้วโอ้ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้าสิ ชอบออกนอกบ้านชอบ โอ้ตรงนี้ร้อนเลยอะ เอด้าเลยร้อนเลยใส่ชุดนี้ จริงๆใส่เสื้อตัวเดียวก็ได้ น้ำใจอบอุ่น ยิ้มอะไรคะหนูมาขอถอดหน่อยขอถอดหน่อย ไอ้ยะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ต้องให้ คุยกันก่อนคุยกันก่อนเราอะ ไม่เอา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 จุก คุยได้มีเสียงบ้างแน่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  เออจะได้โชว์หน้าสวยๆหน่อย แน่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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โมโหไม่โมโห ไม่โมโหไม่โมโห ดูขาดูขาโอ้โหดูขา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  ดูขาดูขาดูขา กวางเรนเดียร์เหรอคะเราอะเป็นกวางเรนเดียร์เหรอคะ หืม <coughs> เป็นกวางเรนเดียร์เหรอคะเอด้า ไงคะคนสวย ขี้มูกย้อยอะเราอะ ไม่สบาย พี่ภาวินเขาเป็น นิดๆหน่อยๆแต่พอเอด้าติดแล้วเอด้าก็จะเป็นเยอะ นอนไม่ค่อยได้จะงองแงขี้มูกก็จะไหลเหลืองย้อยไปหมด แต่ดีขึ้นละ ดีขึ้นแล้ว บางทีติดกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะว่าภาวินไม่ออกอาการ กว่าจะออกอาการเอด้าก็เป็นแล้ว แยกของกันยากอะชอบเอาไปกินอันเดียวกัน ร้อนไหมคะลูก 11 โมงกว่าแล้วเนี่ยเป็นเวลานอนของน้องเอด้าแล้ว แต่ถ้าให้ไปนอนก็ กว่าจะตื่นมาแดดก็หมดพอดีออกมาเล่นก่อน ภาวินปิดทีวีค่ะ สนุกไหมคะหนู หลับคานี้เลยเหรอคะเดี๋ยวหลับคานี้เลยป่ะ ยอบอย่าออกมาเล่นข้างนอกชี้หน้าต่าง เอด้าสวัสดีค่ะไหน bye bye ทำไง bye bye เอด้า bye bye น้องเอด้าค่ะ bye bye ก่อนค่ะ น้องเอด้า bye bye ก่อน วันเสาร์วันหยุดอากาศก็ดีสบายสบายไม่ต้องเร่งรีบไปทำงานกัน น้องเอด้า bye bye ก่อน bye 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 ก่อนตีลูก เบ่งขี้ไง เป็นไรคะ คนสวย ฮะคนสวย มานะหม่าม่าปิดวิดีโอนะ นั่งให้แดดจี้นี่ร้อนเลยเนี่ย หน่อยไกลก็เย็นๆหน่อยใช่ไหมคะมาม่าไม่ bye bye หรอ ยังไม่ bye bye หรอ ยังไม่ bye bye หรอ ยิ้มหน่อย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  ยิ้มหน่อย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  ไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มโชว์ฟันสองจี้โชว์ฟันหล่อลี่หน่อยโชว์ฟันหล่อลี่หน่อยฟันกำลังจะขึ้นข้างล่างอีกข้างล่างเป็นสี่ซี่ละ กำลังขึ้นด้านข้างๆ ใกล้ๆกับฟันล่าง ที่ขึ้นไว้แล้วแล้วก็กำลังงอกอีกสองซี่ไม่รู้งอแงเพราะว่าฟันงอกด้วยเปล่า ไงเอด้ามาม่าไม่เห็นฟันบนเลยต้องแหวกดูก่อน ต้องแหวกดูหน่อย อารมณ์ดีหน่อยค่ะอารมณ์ดีหน่อยค่ะโอ้ยฟัน น่าเกลียดจังเลย ฟันน่าเกลียดจังเลยฟันน่าเกลียดจังเลย ยะ ไหน high five high five high five ไหน high five high five ยา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไหน high five ก่อน high five ไหน high five มาม่าก่อน high five บรา เก่งจังเลยไหน fist bump ทำ fist bump ได้ป่ะ fist bump fist bump ทำเป็นป่ะอันนี้ทำเป็นป่ะ fist bump ทำเป็นป่ะทำไม่เป็นทำไม่เป็นเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เออ fist bump กับมันนะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว high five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  เบรา เก่ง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  อ่ะติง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  อ่ะติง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  ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะเกากลางเกากลางเกากลางอย่าเกากลางนะอ่ะนะอ่ะนะจุ๋ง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 ว้าเสียวเสียวเก่ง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  เสียวเก่ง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  ตายแล้วพี่ประวินไม่ยอมออกมามัวแต่นั่งดูทีวีป๊าป๊าก็ให้ดูแต่ทีวีแล้วก็นั่งเล่นแต่เกม ใครดูวิดีโอนี้ก็รับรู้ไว้ด้วยว่าเบื่อมากโอเคนะ บ๊ายบาย